อ้าว เอาละสิครับ ข่าวด่วนนะ นักวิเคราะห์นะฮะ วิเคราะห์อีกแล้วว่าตอนนี้ก้าวไกลจะโดนยุบในเร็ววันนี้ก็คือเดือน มีนาเมษานะครับเพราะว่านะ ราชกิจจาก็ออกมาแล้วนะครับนะ ก็กกต.ก็ต้องพิจารณาโดย ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะแล้วก็มี นักร้องนะครับพร้อมที่จะไปไล่บี้กกต.ว่าถ้าคุณไม่พิจารณาในเดือนมีนานี้คุณก็จะเดินมาตรา157นะครับ แหม นะ แล้วก็ที่สำคัญก็ไอ้ก้าวไกลนี่ก็ยื่นอภิปรายโดย เขาเรียกว่าอะไร ยื่นอภิปรายโดยไม่ลงมติด้วยเพราะนะครับเขาบอกว่า ดูทรงแล้วก็ กลัวเหมือนกันว่าจะโดนยุบพรรคเพราะถ้าลงมติก็ไม่มีสสที่จะมาลง ยติด้วยนะเพราะโดนตัดสิทธิ์ไปเรียกว่ารู้ชะตากรรมของตัวเอง นะฉะนั้นในเดือนมีนาเมษานี้ก็จะเป็นเดือนที่นะครับ กำลังดี นะไม่นานไปโอ้อาจารย์วีระบอกจะไปยุบเดือนกันยายนมันนานไป นะกี่เดือนอ่ะมีนา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎากันยา7 เดือนมันนานไปครับโอ้ <laughs> ใช่ไหมมันจะนานอะไรขนาดนั้นตั้ง7 เดือนฉะนั้นก็ คิดว่าน่าจะยุบในเดือนนี่แหละ มีนาเมษานี่แหละกำลังดีให้เวลากกต.ทำงานสักเดือนหนึ่งก็พอแล้ว นะเพราะมันจะไม่น่านานถ้านานกว่านั้นก็เดี๋ยวนักร้องอะไรก็ต้องไปจี้ไปตรวจ ไปยื่นให้กกต.โดน157ก็เดี๋ยวกกต.ก็ติดคุกอีก นะครับ นะฉะนั้นตอนนี้ก็นะไอ้พวกสสพรรคส้มตอนนี้ก็ เรียกว่าหาพรรคใหม่อยู่ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไร พรรคไอ้ที่ ประธานอ๋องไปอยู่หรือว่าจะเป็นพรรค รวมพรรคหญิงหน่อยนะหรือว่าอาจจะย้ายไปอยู่พรรคเพื่อไทย ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ลองต้องจับตาดูว่าจะมีงูเห่าสีส้มไหมนะ ว่า แตกลังนะงูเห่าสีส้มแตกลังว่าไม่เอาแล้วไอ้พรรคก้าวไกลไอ้ล้มล้างนี่ไม่เอาแล้วถึงแม้ว่าจะตั้งพรรคใหม่นะก็ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วนะครับอยู่ไปก็ไม่รอดย้ายพรรคดีกว่าอะไรอย่างนี้นะมีจะแตกกระสานสั้นเซนในที่บอกว่ายิ่งตายหนึ่งเกิดแสนอะไรนะเป็นวาทกรรมไอ้ปิยบุตรชอบพูดอะนะ ตายหนึ่งเกิดแสนตาย10เกิดล้านอย่างเงี้ยนะครับมันมีจะตาย10แล้วก็ตาย10แค่นั้นแหละมันไม่มีเกิดหรอก อยู่คือมันอยู่จุดพีคมาแล้วอ่ะไอ้พรรคก้าวไกลอ่ะนะครับมันมีแต่ตะลงตะลงมันมีแต่ขาลงทั้งนั้นแหละตอนเนี้ยนะมันไม่มีเกิดเพิ่มหรอก นะครับก็ดูจากม็อบจากอะไรเนี่ยนะมันก็ไม่มีแล้วนะจุดไม่ติดแล้ว อะไรก็ไม่ติดไม่ติดแล้ว คนที่เคย หลงไปอยู่พรรคส้มตอนนี้ก็ตาสว่างเยอะแล้วนะครับหลังจากไปบีบแต่ใส่ขบวนเสด็จเนี่ยนะอย่างขนาดพี่เอกชัยก็ยังตาสว่างแล้วอะไรเงี้ยนะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยก็คงจะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นหรอกมีแต่จะน้อยลงน้อยลงนั่นแหละไอ้พรรคล้มล้างเนี่ยนะครับ ไอ้ที่บอกว่าโอ๊ยจะเอาแลนสไลด์นั่นก็เป็นวาทกรรมใครจะไปเชื่อมันในพิธา นะ นะครับมันหมดช่วงไอ้นี่แล้วนะไม่มีใครเขาเห่อไม่มีใครเขาเชื่อไปแล้ว นะครับ หลังจากเป็นพรรคล้มล้างนี่คนก็ไม่เอาแล้ว นะคนเขาตาสว่างกันหมดแล้ว นะครับ มีแต่จะตาย10แล้วก็ตาย10มันไม่มีเกิดใหม่หรอกนะฮะ ขยันสร้างจริงวาทกรรมเนี่ยนะวาทกรรมหลอกไอ้พวกด้อมส้มที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยนะครับ นะ มันก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกนะด้อมส้มที่มันยังหลงเหลืออยู่อะนะมีอยู่ IO ในโซเชียลอะนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ